อันนี้ระเบิด เอาระเบิดต้องระเบิดใส่กันนะคะ
ดูยังไงว่าเป็นระเบิด
อ่ะมันมีข้าวโพดเนาะ
มีข้าวโพดเป็นระเบิดนะครับลูกค้าจะได้รู้ไง
เพราะมันฝังมุกไง
เอาอะไร
ระเบิดมันเป็นฝังมุกนะเพราะว่าใส่ข้าวโพดมันเป็นฝังมุกนะ
เขาถามว่าเขามากินข้าวผัดนะเขาใหญ่จริงไหมไปพิสูจน์หน่อย
จริงค่ะ
ขยายไหมครับขยายไหม
ยัง
ต้องไปดูครับ
เอา ว้าว ไหนมองสิมองกล้องสิ
ชวนว่าต้องไปดูอะสันว่า บอกดีๆเนาะบอกเก่งๆเนาะ เธอเก่งมากอะ
ยังจะบาทครับ
จะเปล่าจ้าต้องมีเวลาขีดแถบโดนเลย
อันนี้สั่งกลับบ้านเหรอแม่
อันนี้กลับบ้านนะคะ
เยอะมาก ทำไมเขาสั่งกลับเยอะขนาดนี้
อ้าวเพิ่นกระแซบเนาะ เพิ่นแซบเนาะ
เรื่องคอแห้ง
เอาข้อแห้งเกี่ยวกับอีหยัง
ต้องแถมน้ำเลย
เกี่ยวกับอีหยังข้อแห้ง ผงชูรสมันไม่แห้งหรอกลูกแห้งกินมันแห้งอร่อย ถ้าข้อแห้งแล้วไม่ได้ ถ้าไม่ได้กินน้ำมันไม่มีกำลังเด้อันนี้เรากินน้ำเยอะๆนะคะมันจะมีกำลังนะคะ เก่งมาคิดตังค์สิเนี่ย
ดูบิลก่อนว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
เอาคิดนอกโต๊ะก่อน คิดนอกโต๊ะก่อน
อะไรคิดนอกโต๊ะ
นี่ก็ยังนี่ไงโต๊ะที่หลังเนี่ยนอกโต๊ะก็อันนี้ไงนี่ไงขนมจีน2เราเป็น50 50 70 80 90 100 5ขนมจีนน่ะ100 บาท100 บาท อันนี้รวมใช่ไหมลูกหรือข้าวผัดไข่เฉยๆใช่ไหมนะ
ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่40เป็น140นั้น
ทั้งหมดเหรอ
ไม่ใช่นั้น140ไปก่อน140ไปก่อน
140อ่ะ
แล้วก็เรานี่80
เรา80
ตำป่า2อัน100 บาท
อ่ะ100
ระเบิด160
160
อันนั้นข้างนอกเรียบร้อยแล้ว
480เฉพาะข้างนอกนะ
อันนั้นข้างนอกอันนี้ข้างใน
ข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างในมีระเบิดกี่อัน
ระเบิด1
ระเบิด2
ระเบิด260
ตำป่า1ตำป่า50 บาท
ป่า1แล้วก็ข้าวกี่จานครับ
ข้าวผัดไข่1กะเพราทะเล1กะเพราหมู1
40เป็น8 80 บวก50
130
80บวก50
เกาเหลา1ครับ
เกาเหลาอีก1เกาเหลา40
น้ำแข็งใส2ครับ
น้ำแข็งใสน้ำแข็งใส2
น้ำแข็งใส2 40
โค้ก1น้ำเปล่า1
61 บาทน้ำเปล่า10 บาท จ้า เท่านี้มันบ่คะลูก
4 4 4 1เหรอเอ้าคือ4 4 1
441จะได้แต่อันนี้มันก็หลายเลยได้เก่ง เก่งเธอบวก
มันเป็นกับเครื่องคิดเลขแม่เอาใหม่ แต่มันขึ้นเป็น4 4 1อ่ะ
เธอคือบ่ขีดเนี่ยลูกเธอคือ
<laughs> เอาใหม่เอาคิดในโต๊ะก่อนตำไอระเบิดสองเนาะ
ระเบิดสองครับ
160บวก
ป้าหนึ่ง
ปลาหนึ่ง
ปลาหนึ่ง 50
ครับ
ข้าวผัดไข่หนึ่ง
ข้าวผัดไข่หนึ่ง
ข้าวผัดไข่ 40
กะเพราทะเลหนึ่ง
ข้าวผัดทะเล50
กะเพราหมูหนึ่งครับ
กะเพราหมู40
แล้วก็น้ำแข็งใสสองครับ
น้ำแข็งใส่สอง40น้ำ
น้ำ
หนึ่ง
ฮะ
น้ำโคกหนึ่ง
น้ำโค้ก11 บาท
น้ำเปล่าหนึ่ง
น้ำ
น้ำเปล่า10 บาท
ในโต๊ะอ่ะ401 บาท
แล้วก็บวกกับอันนั่นเท่าไหร่
401 บาทนะ
401กับ480
เออ480บวก401
800
881
881 บาท
1,100ไม่ต้องทอนค่ะ
เซ็นได้แบบเนี้ย
เส้นใดค่ะ
เอามันว่ายี่ไปล่างถ้วย
อันนั้นมาลางก็ได้ค่ะไม่ได้ว่า
ยี่ได้เหรอเนี่ยสแกนดิ
แม่ก๋วยเตี๋ยว
ไปให้ในเพิ่นก่อนไป
ก๋วยเตี๋ยวจากถ้วย
ก๋วยเตี๋ยวใส่ถุง
โอ้ถุงหนึ่งตี
น้ำแข็งบนสิละลายก่อนมาสิท่วม
เอาน้ำแข็งก็กินอยู่นี่ตะลูก
บ่เพิ่นกินเพิ่นจะไปบ้าน
โอ้ยไปกินอยู่นี่ก้อนจะไปบ้านยังไงน้ำแข็งมัน ก๋วยเตี๋ยวก็จะ
881 บาทใช่ไหมครับ
881ครับใช่ครับ
เพราะว่าอันที่หนึ่งน่ะมัน61 บาทเนาะ
แม่จะลดให้
อัดตื้มไปเลยค่ะ900เลยนะคะ
เหลือ800ถ้วนโอนแล้วนะครับ
ฮะเลยจ้าจ้าจ้านะ
โอนแล้วนะครับ
มันจะเป็นตู้ลูดจากลูกฮะนะ
ไปแล้วครับเดี๋ยวมาไหมครับ
จ้าจ้า
คร
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะรับรองว่านั่นเพราะว่าแยกน้ำให้แล้วค่ะ
วันหลังต้อง
พอดีไปฮอดโคราช
ได้ฮะ
เออ วันหลังมาพิสูจน์ใหม่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
อู้ดูซื้อกลับบ้านเยอะเลยอ่ะ
จ้าเลิศค่ะ ขอบคุณที่สุดเลยนะคะ จ้า อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กใช่ไหม
เออ เส้นหมี่ใช่ไหม เล็กเส้นเล็กเออเออ
เส้นนรกเลยค่ะ
เส้นเล็กกลับบ้าน
แต่ว่าดังไฟขึ้นเอาแค่นี้ก็หมดแล้วเนี่ย
อืมหมดแล้วพอดี
อันนั้นเอา
ขายดีอะดิแล้วไปตลาดอีกนะห้ามเหนื่อย
ไปได้อยู่ตลาดมันเป็นผ่อนคลายไงเก่ง มันเป็นงานที่ผ่อนคลายนะ
อ๋อได้ไปเดินตลาดเนาะ
เพราะคุณมาสเตอร์พีซอ่ะ ให้เราไปเดินตลาดไงเก่งอันนี้กันนะฮอม
เลี้ยงวันเกิด แล้วไม่ happy birthday เลย
birth อ่ะไม่ยัง birthday เลยเนี่ย เก่งไม่เหนื่อยอ่ะ บ่มใหญ่ก็บ่ได้ละเก่งปานนี้เนาะ
เออคนก็ลูกค้าเยอะก็อย่างนี้แหละ อืมไปแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
เออ เอาจากสีคิ้ว วันนี้ไม่มีแต่ทางไกลเนาะ สี่คิ้วพิษณุโลก
ทางไกลกับนี้ทางไกลกับนี้ในบ้านเขากับมี
เออ
น้ำแข็งมันละลายด้วยน่ะ ทำไมไม่สั่งน้ำแข็งทีหลังอ่ะ ตี
<laughs> เจ้าเฝ้าเห็ด เออ
ได้แล้วมันก็ดีตัวที
เออ
เธอปรุงเอานะหนู วันนี้มีไก่และหมูนะคะเดี๋ยวจะเอาไก่ให้แบบรสๆเลย ถ้าบ่กินไก่กินยังสั่น เอากระเซเอาเสียหมูดิบปะสั่น กำลังแค่หมูอยู่นะ
เออเออแช่หมูให้มันสุก
ใส่เวลาแซ่หมูเบาให้เป็นประโยชน์จ้า
นะคะ
บ๊ายบายมันจะมีคำถามเยอะแยะ ไม่มีลูกค้าเหรอ ทำไมต้องได้ถ่ายคลิป
เอาวันนี้ลูกค้าเยอะแยะเหนื่อยปิดร้านแต่บ่าย 3เนี่ย
เขาก็บ่เสียดอกเก่งผู้สิบ่เสียกับบ่เสียดอก
เออภาษาก็ปล่อยเขา
แม่ก็ยังบอกเลยว่าเก่งถ้าเก่งถ่ายคลิปเนี่ยมันก็มีคำถามตามหลังมันก็มีจริงๆ แม่ไม่ปล่อยนะ
อย่าลืมโทรสั่งแพรพลอยด้วย ตั้ง3 ชุด
จ้า
<laughs> ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวนะ บ่ต้องไปบ้าน
ไกลอยู่นะกระนวลน่ะ
บ่ไก่ดอกจะมาเว้า จะมาว่าแม่เคยไปดูคือหยังนี้ เอาแม่กับตะกี้แม่ก็เที่ยวประจำเนาะ เธอมาปรุงเอานะหนู
ตำปลา แม่ตำปลาเท่าไหร่
ตำปลา50 บาทระเบิด80จ้า เธอมาปรุงเอาหนูมา มันจะสบายไปเลยเนี่ยเอาแซ่บๆไปเลย โอ้ยวินน่ะ